สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับนะมากันที่ bet 5และทุน500ครับผมก็จะขอเป็น auto นะ auto กดเทอร์โบแป๊บหนึ่งนะ เทอร์โบ5เอ้ยเทอร์โบ30เด้นะเทอร์โบ30แล้วก็ auto 30นะแบบไม่โบแล้วก็กดด้วยมือนะครับนะสูตรเดิมอย่างเดิมนะเรามาลุ้นกันว่าเกมนี้มันจะเป็นกันอย่างไรนะครับนะไม่รู้เกมนี้มันจะปังไหมเด้นะ นะใช้สูตรนี้มาอยู่ไหมนะมาลุ้นกันนะแต่ต้องขอบอกว่ามาก่อนดอกนี้นะมาก่อนดอกนี้ มาไหม นะ43 43โอเคนะเกมมันจ่ายอยู่ bet 5นะอยู่ที่ bet 5โอ้โหเกือบได้นะ ไหลมาสวย60มา60มา ต้นคลิปก็เอาเรื่องอยู่นะ มาอยู่ไหลอยู่นะต้นคลิปก็เอาเรื่องอยู่นะครับนะ ไปดิไปดิ ทำไหลยาวๆนะทำไหลยาวๆทำไหลยาวๆแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรเลยไม่ได้ติดอะไรเลยอะ มาตึกตักโอ้ไม่อยากจะลุ้นนะไม่ได้แน่นอน มันจะเข้าไวได้ไงนะนะ เล่นมาตั้งหลายคลิปไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกเช่งก่อนเช่งก่อนเผื่อได้ไม่ได้จริงด้วย อีกรอบมาอีกรอบมาไหลลงมา อีกรอบไหมนี่ไงนี่ไง ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะ ไม่ต้องไปลุ้นมากมายนะต้นคลิปนะ ไม่น่าจะมานะ scatter เนี่ย ขอให้แตกหนักๆก็พอนะขอให้แตกหนักๆก็พอมาเปี้ยงห้อย โอเคนะขึ้นขึ้นลงลงนะมีขึ้นมีลงนะ bet 5มีขึ้นมีลง แต่ก็ยังไม่ไปแตะนะยังไม่ไปแตะ300นะครับนะ มาแล้วก็ต่อด้วย auto 30นะ auto 30อย่าลืมนะครับไม่โบนะไม่ได้กดโบนะเอาโบออกก่อน มา30 30จัดไปดี30จัดไปดี แจ็คอยู่แจ็คอยู่มีไหมโอ้โหวายไม่มานะวายไม่ติดอะไรเลยนะ เกมนี้ combo มันๆนะดูกันเพลินๆนะทุกคนนะ ที่ชอบเล่นเพราะว่าอะไรนะมัน combo มันนะเกมนี้เป็น combo ที่มันที่สุดแล้วนะเท่าที่เคยเล่นมานะ อย่าลืมกด Subscribe และกด ไลค์ให้ด้วยนะครับนะแล้วมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันกับเมสเตอร์คูลเลยนะ มาอยู่ถ้า trick นี้ได้ถ้า trick นี้โบนัสเข้าก็ยืมกดไลค์ด้วยนะ มาไหมมา scatter พูดถึงแล้วมาเลยไหมโอ้ไม่มานะ ห่างไกลนะห่างไกลจัดนะ ไกล ไกลหรือใกล้นะ ก็เกม Dragon Hat นี่ก็คือ ตอนที่มันปิดโบนะตอนที่มันปิดโบก็คือเข้าเลยนะเลยหนึ่งแล้วก็เข้าเลยนะ ไม่รู้รอบนี้มันจะเข้าเลยหรือเปล่านะ แล้วก็ bet 5ด้วยดีนะ bet 5ด้วยดีนะ จ่ายไหมจ่ายไหม จ่ายไหมจ๊ะจ่ายไหมจ๊ะ จ่าย scatter ไหมพี่ไหมจ๊ะเข้าโบนัสไหม เอาแล้วเอาแล้วนะเอาแล้วนะ น่าจะโดนเล่นอยู่นะเกมน่าจะสู้เรากลับนะเราไม่ได้สู้เกมนะทุกคนนะ น่าจะโดนอยู่แหละน่าจะโดนอยู่แหละนะจังหวะนี้ มาอยู่ลุ้น scatter ไปดิโอ้โหไม่มาไม่มา ไปหมดแล้วนะครับนะต่อจากนี้ก็กดด้วยมือนะคนมันไม่มีใจนะมันไม่มาเลยนะมาดิ ปึ๊ดก้อยปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ด ถ้าจะโดนนะถ้าจะโดนนะ ไอ้มันมาด้วยให้มันมาหน่อยทุกคนจะได้กดไลค์นะ trick นี้นะให้มันมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย นะอย่าลืมนะครับนะถ้ามันมาแล้วก็กดไลค์หน่อยนะ มาต้องมาหน่อยแล้วมาต้องมาหน่อยแล้วอยากได้ไลค์นะ มาหน่อยดิ มากดจนกว่ามันจะมาโอ้โหมาแล้วเว้ยโอ้โหนะ สุดยอดมา ไม่รู้มันจะจ่ายไหมดินะ มาดิ bet 5นะมาที่ bet 5โอ้โห ลุ้นนะลุ้นจัดวะลุ้นจัดนะให้มันมาเยอะๆหน่อย ลุ้นจัดลุ้นจัดนะคูณ10มาก่อนแล้วคูณ10มาก่อนแล้วพวก มาทำไมเนี่ย scatter เนี่ย เบิ่งช่องจัดนะโอ้คูณ10แล้วคูณ10แล้ว โอ้ไหลมา ไม่มีอะไรมาชนเลยนะ โอ้ ชนหน่อยพวกชนหน่อยโอ้จ่ายแค่9เองอะนะ จ่ายแค่9เองอะนะ สอง spin สอง spin สุดท้าย spin ท้าย spin สุดท้าย โอ้โหหมดแล้วนะ โอ้จ่ายแย่จัดนั้นจ่าย9 บาทวะโอ้โห ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับนะก็อย่าลืมเอาไปใช้ได้นะครับทิปนี้ก็แต่มันไม่จ่ายเลยนะเจ็บหนักเจ็บจริงนะ ทุน500ก็เหลือ358นะเกมมันไม่จ่ายแล้วเราก็ต้องขอย้ายเกมดีกว่านะครับนะแล้วก็อยากดูเกมไหนก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับนะจะไปจัดเกมนั้นให้ดูนะโอเค
Keep me. Starlight, won't you lead the way down this river? Keep me. I see you through the clouds. I feel you when it rains.